นึกถึงคุณภาพซัมซุงคุณนึกถึงอะไร
ก็มือถือสิครับ
แท็บเล็ตค่ะ
ทีวีครับ
ตู้เย็นสิคะ
และนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ทั่วโลกไว้วางใจ เราไทยซัมซุงประกันชีวิต พร้อมดูแลชีวิตคนไทย เหนือกว่าด้วยความพร้อม โดยทีมงานคุณภาพมืออาชีพ เปี่ยมด้วยประสบการณ์ไทยซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ
โอเคเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแคทครับ
สวัสดีค่ะคุณศิลา
วันนี้ครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากผู้จัดการใหม่นะครับ มาร่วมงานกับซัมซุงในวันนี้ครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแคท นะครับ เริ่มต้นเลยครับคุณแคทแนะนำตัวเองให้กับเพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
ค่ะก็ชื่อทิพย์ญวรรณ พรหมสกุลนะคะชื่อเล่นชื่อแคทนะคะก็เข้ามาสู่อาชีพนี้ประมาณปีกว่าๆค่ะ
โอเคนะครับ มาร่วมงานกับประกันปีกว่าๆแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะร่วมงานกับธุรกิจประกันทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เป็นอ่าพนักงานโรงแรมค่ะทำในส่วนของ front office ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ แสดงว่ามีใจบริการสูงมาก แล้วทำไมจึงมาร่วมงานกับธุรกิจประกัน
ก็มองเห็นโอกาสนะคะว่าธุรกิจประกันเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนในครอบครัวของเราแล้วก็คนรอบข้างของเราได้ก็คือยึดสิ่งในการที่ว่าเราอาจจะทำงานในส่วนของบริการมาก่อนแล้วงานธุรกิจประกันอ่ะมันเหมือนเป็นการขายบริการเหมือนกันแต่เป็นบริการที่ไม่สามารถจับต้องได้ก็คือเหมือนเราต้องคอยบริการลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเอ่อในเมื่อเราสามารถทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งได้ธุรกิจนี้ก็น่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอเคนะครับ เรียกว่าเริ่มต้นด้วยใจบริการ
ค่ะ
นะครับ คุณแคทเพราะอะไรจึงมาร่วมงานกับซัมซุงครับ
เพราะอะไรใช่ไหมคะก็มองเห็นในศักยภาพของบริษัทแล้วก็มองเห็นใน วิสัยทัศน์ของบริษัทที่เขามีการ ชักจูงคนเหมือนอยู่ในช่วงที่ว่าพัฒนาอยากจะ
อืม
ให้โอกาสคนรุ่นใหม่อะค่ะเข้ามาทำงานซึ่งเราก็มองเห็นโอกาสว่าในส่วนเนี้ยเราน่าจะใช้โอกาสเนี้ยค่ะให้เป็นประโยชน์ที่จะเข้ามาพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มอบให้กับคนอื่นค่ะ
อืม โอเคนะครับ แสดงว่าเห็นถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทซัมซุงนะครับ และเพราะอะไรจึงมาร่วมงานกับ Innovation
คือต่างไปรู้จักจากโค้ชซึ่งก็คือโค้ชก็คือพี่เอกที่ชักจูง
ครับแต่น้อง
อ่า
มาแล้วก็มองเห็นในศักยภาพของ
น้อง ไม่ไม่
ทางของท่าน จี เอ็ม อะค่ะ
ครับ
แล้วก็มองเห็นศักยภาพของ
ไม่ ถ้าถ้าเราคุย
ตัว
บอกก็ได้
ออฟฟิศตัวบุคลากรทุกคนที่เราเข้ามาค่ะมาพอพอมาเจอแล้วอะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออมันเป็นกันเองมันเหมือนอยู่ในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเรา
แต่ที่ บอก
อืม
ทำงานกับคนในครอบครัวเป็นคนที่เรารู้จักอะ
อืม
มันจะรู้สึกว่าเราทำงานได้รู้สึก สบายใจสะดวกใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ แสดงว่าเมื่อมาสัมภาษณ์มาสัมสัมผัสนะครับกับ
ค่ะ
ซัมซุงโอเค มั่นใจในแบรนด์ซัมซุงแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอมาสัมผัสกับทีมงาน Innovation
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ก็รู้สึกมั่นใจนะคะเพราะว่าในส่วนของตั้งแต่ท่าน จี เอ็ม ท่านผอหรือว่าท่านผอระดับอาอาวุโสทุกๆท่านนะคะเขาให้โอกาสเราเขาให้ความเป็นกันเองกับเราซึ่งจริงๆถ้าโดยฐานโดยโดยตำแหน่งโดยอะไรเนี้ยบางบางท่านบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาอาจจะมีในส่วนของตำแหน่งที่มันไม่เท่ากันอยู่แต่ในส่วนเนี้ยค่ะเหมือนเราเขาให้ความสำคัญกับเราเขาให้ความเป็นกันเองกับเราแล้วก็ยินดีที่จะสอนงานช่วยงานเราอะไรเงี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจที่จะเข้ามาค่ะ
แต่น้องก็เข้าหน้า เข้าหน้า เข้าเข้าหน้า
โอเคครับมั่นใจในทีมงานมั่นใจในสินค้า
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจในออฟฟิศของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายท้ายสุดครับอยากจะให้คุณแคทนะครับได้เชิญชวนเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับถ้าสนใจอยากจะร่วมทีมงานกับคุณแคทนะครับติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ค่ะก็ถ้าสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็โอกาสให้กับคนรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อมาที่แคทได้นะคะเบอร์โทรศัพท์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า ห้า เก้า หก สี่ เก้า นะคะสามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
โอเคคุณแคทยินดีให้บริการใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ยินดีเหมือนกันนะครับในการได้สัมภาษณ์กับผู้จัดการใหม่นะครับมาร่วมงานกับซัมซุงในวันนี้ครับพบกันใหม่นะครับกับคลิปต่อๆไปนะคุณแคทครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าซัมซุงประกันชีวิตทำรับรองว่าดี รับรองว่าดี
คัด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 
ขุนทำไมเมื่อกี้ขุนไม่พูดอ่ะ
คุณอยากรู้ว่าดีไง
ผมขอเวลาแป๊บนะครับ
โอ้โห นี่ไงสำนักงานใหญ่บริษัทซัมซุงประกันชีวิต
เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของเกาหลี เนี่ยเขาดูแลความสุขคนเกาหลีกว่า แปดจุดสอง ล้านคนนะ ไม่ว่าประกันสุขภาพประกันชีวิต และดูแลการเงินทุกชนิด ไม่ว่าเรื่องไหนซัมซุงประกันชีวิตเนี่ยเขาดูแลทุกอย่างแหละ และนี่คือ Samsung Finance Campus สถาบันเสริมทักษะเฉพาะทางด้านการเงิน ที่สร้างตัวแทนทุกคนให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เขาดูแลคนเกาหลีมากว่า หกสิบ ปีนะ
โอ้หกสิบปีเลยเหรอครับ
ไป ต่อไหม ประสบการณ์ยาวนานตั้ง หกสิบ ปี แบบนี้นี่เองทำไมคนเกาหลีถึงเชื่อมั่นในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่ง การันตีด้วยรางวัลความไว้วางใจสูงสุด สิบสาม ปีซ้อน รับรองโดยสถาบัน เอ็น ซี เอส ไอ
อ้าว สวัสดีครับคุณเจครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
มาเที่ยวเหรอครับ
ครับผม มาทำอะไรกันครับ
พอดีผมพาทีมงานฝ่ายขายมารับรางวัลของซัมซุง
โอ้ ยินดีด้วยนะครับ เป็นไงเจ้าขุน บริษัทซัมซุงประกันชีวิต
เจ๋งฮะ
ผมพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมพร้อม action
ถ้าซัมซุงประกันชีวิตทำรับรองว่าดี
ได้แหละ